ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอป Zepeto นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดไอเทมเพิ่มความสูงนะคะ เพื่อที่เราจะนำมาใช้ในการเพิ่มความปังให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนก็คือไอเทมที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นไอเทมที่ว่าติดฮิตในตอนนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือรวบรวมมาให้ทุกคนดูนะคะ อ่าก็แบบว่ามีราคาตั้งแต่แพงจนราคาถูก เออราคาถูกจนไปถึงราคาแพงอะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไอเทมแรกกันเลยนะคะ ไอเทมแรกก็จะเป็นแบบรองเท้าส้นสูงค่ะทุกคน ทุกคนดูดิ oh my god มันจะสูงจนทะลุเพดานไปแล้วนะคะ ทุกคน เฮ้ยราคาก็คือ ห้า เพชรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือถ้าไม่ใส่เออถ้าใส่ก็แบบว่า oh my god ก็คือสูงแล้วแบบว่าสวยมากค่ะทุกคน oh my god คือถ้าแบบว่าใครที่แบบว่าอยากเพิ่มความสูงนะคะ ต้องซื้อไอเทมนี้นะคะ เพื่อที่เราจะแบบว่าเพิ่มความปังให้กับตัวละครของเรา oh my god คืองานดีมากทุกคน ใส่แล้วแบบว่าดูขายาวมากเลยนะคะ ทุกคน ใครที่อยากได้ก็พิกัดร้านนี้เลยนะคะ อ่ะไอเทมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไอเทมนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบที่เขากำลังฮิตตอนนี้ก็คือ ส่วนมากผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเขาก็จะฮิตกันอะไรแบบนี้อะเนาะเออก็ราคาอยู่ที่ สิบห้า เพชรนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะแบบว่าพอใส่แล้วแบบหัวก็จะแบบว่ารูเล็กลงค่ะเรียวยาวอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน oh my god แต่ว่าราคามันก็แพงอยู่นะ สิบห้า เพชรเลยอะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเรารวบรวมมาเพราะว่าเห็นมันติดในมาแรงเนาะทุกคน อันนี้ก็ไอเทมอีกอันนึง อันนี้ก็คือแบบโคตรสูงของสูงเลยอะทุกคนดูดิ oh my god ใครที่แบบว่าชอบความสูง เออ ดูมาซื้อไอเทมนี้เลยนะคะทุกคน oh my god ก็คือแบบสูงเกินอะทุกคนดูดิ อะไรจะสูงขนาดนั้นน่ะ ก็จะมีแบบผ้าใบสีขาวกับสีดำนะทุกคน โอ้ยก็คือแบบสูงเกิน พอถอดออกก็คือฉันเตี้ยมากเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โห มันแตกต่างกันมากเลยค่ะสำหรับไอเทมเพิ่มสัดส่วนความสูงให้กับตัวละครเขาคือแบบ creator คือแบบเก่งมากเลยนะเนี่ยทำของมาขายแต่ละอย่างเนี่ย เออเราก็ตกเป็นทาสการตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงเพิ่มความสูงเหมือนกันค่ะทุกคน เออ เมื่อกี้ก็แบบว่ารองเท้าเพิ่มความสูง อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงเพิ่มความสูงราคาก็จะอยู่ที่หกเพชรนะ เอาจริงๆนะ มันมีหลายสีให้เลือกนะ อันนี้ก็คือเลือกมาให้ทุกคนดูมีสีขาวกับสีดำนะคะ ทุกคนก็เข้าไปดูได้นะ เผื่อใครแบบสนใจก็ร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ว่ารวบรวมให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนถอดออกก็คือเตี้ยมากพอใส่ก็คือสูงแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้าสีชมพูสวยๆอะไรแบบนี้เนาะทุกคนก็เพิ่มความสูงเช่นเดียวกัน เออ oh my god ก็คือสูงมากค่ะทุกคนก็เหมือนไอเทมห้าเพชรอะเนาะแต่ว่าอันนี้มัน ตั้ง สิบเจ็ด เพชรนะทุกคน โอ้ my god ก็คือขายาวแต่พอถอดออกมาก็คือเตี้ยเลยอะทุกคนอ่ะต่อไปก็จะเป็นกางเกงยีนกางเกงยีนเพิ่มความสูงเหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ my god โคตรเท่เลยอะทุกคนสำหรับกางเกงยีนสีเพชรในการเพิ่มความสูงเนาะทุกคน โอ้ my god สุดยอดสุดยอดเราต้องเคารพนับถือแบบนับถืออะคนเก่ง creator คนเก่งก็คือแบบคิดได้ไงเนี่ยสำหรับไอเทมเพิ่มความสูงแต่ละอย่างโอ้โหคุณเก่งมากๆเลยฉันยอมรับมากๆเลยนะคะทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะใครอยากซื้อก็ร้านนี้เลยนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูที่ไอเทมต่อไปก็คืออันนี้ก็คือแบบโคตรสูงแล้วก็จะทำให้เราอ่ะดูแบบตัวเล็กอ่ะทุกคนมันเหมือนเปรตยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันสูงเกินไปวะเนี่ยโอ้ my god ทุกคนก็จะแบบว่าตัวแบบเรียวเลยค่ะทุกคนก็คือแบบคือเรียวเกินอ่ะทุกคนเออโอ้ my god เอออันนี้ก็จะแบบว่าเล็กลงหน่อยแต่แบบว่าหน้าเราจะบีบให้หน้าเราเล็กอะไรประมาณนี้เนาะแต่อันเมื่อกี้ก็คือสูงมากค่ะทุกคนเออพอยิ่งสูงราคามันก็เจอนะก็นะทุกคนนะราคามันก็เพิ่มไปตามความสูงแล้วมั้งเออทุกคนสุดยอดอะไม่รู้ว่าทำได้ไงนะคะทุกคนโอ้ my god อ่ะเดี๋ยวมาดูไอเทมต่อไปอันนี้ก็คือมหาโหดของความแพงนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะตั้งราคาแพงทำไมนักหนาครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงแรกๆเนาะสำหรับไอเทมเพิ่มความสูงเขาก็คงแบบตั้งราคาใครที่แบบว่าจะซื้อนะรอช่วงเซลล์ดีกว่านะคะทุกคนไม่แต่ไม่รู้ว่านะว่าเขาจะเซลล์ตอนไหนก็คือเรารอซื้อของตอนเซลล์ซื้อตอนนี้ก็คือแพงมากห้าสิบเพชรนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเพิ่มความสูงอะเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อไอเทมหนึ่งไอเทมให้ทุกคนดูเออแล้วก็จะไปลองใน map นะคะว่าพอไปเปรียบเทียบกับตัวละครทั่วไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอเลือกเป็นรองเท้าส้นสูงนี้เนาะแล้วเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคนอ่ะขอเลือกเป็นชุดกระโปรงสีชมพูนี้นะคะเพราะว่าเราได้ซื้อมาแล้วนะคะชุดกระโปรงนี้ก็ราคาซื้อตอนมันเซลล์เนาะทุกคนสามเพชรนะคะเผื่อใครถามนะคะอันนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าอยากได้แบบเป็นหัวเข่าว่าหัวเข่าเออนี่นี่นะคะทุกคนก็คือแบบคือขาฉันยาวมากเลยทุกคนฉันก็คือหุ่นนางแบบมากค่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวจะซื้อเลยนะห้าเพชรคือยอมจ่ายนะคะทุกคนอ่ะซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไอเทมก็คือเป็นของพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบสูงยาวเข่าดีมากเลยค่ะทุกคนรองเท้านี้ก็คงเป็นรองเท้าคู่โปรดของพี่แน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าพี่จะใส่กับทุกชุดเลยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนดูดิขายาวมากค่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะเวลาเข้าไปเล่น map อ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นใน map กับ เอฟ ซี ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็คือเราเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะก็ให้ทุกคนดูความสูงกับตัวละครปกติเนาะก็คือแบบมันก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้สูงกว่านี้ทุกคนก็สามารถไปแบบว่าทั้งใส่กางเกงทั้งใส่รองเท้ามันก็จะสูงกว่านี้นะคะแต่อันเนี้ยเราเอาแบบความเรียวๆให้มันใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะคะทุกคนไม่แบบว่าสูงจนเกินไปอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเออแต่ว่ามันก็สวยอยู่นะทุกค นเออใช้ได้เลยอ่ะดูดิไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปอะไรแบบนี้เอ้ยน่ารักอะทุกคนนี่นะคะก็สำหรับไอเทมเพิ่มความสูงแล้วก็เพิ่มความปังให้กับตัวละครเราสำหรับไอเทมนี้นะถ้าแบบเป็นคะแนนเต็มสิบก็ให้สักประมาณเก้าแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันดูไม่สูงจนเกินไปอะไรแบบนี้เนาะแบบพอดีพอดีอ่ะเออตัวละครของเราก็แบบว่าดูเรียวๆใกล้เคียงกับความเป็นคนของเรามากๆเลยนะคะทุกคนโอ้ my god Zepeto นับวันก็จะยิ่งแบบมีความ real เหมือนมนุษย์มากสิ่งทุกอย่างโอ้ my god อันนี้ก็คือแบบต้องยอมใจสำหรับ creator แต่ละคนคือเก่งมากก็แบบว่าขยันสร้างสรรค์ไอเทมมากๆเลยนะคะต้องยกให้เขาเลยคือเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะคะแล้วก็จะเต้นเต้นรอเต้นรอเต้นให้ เอฟ ซี ดูนะคะทุกคนเออก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะว่าเวลาไปใน map มันจะเป็นยังไงนะคะเน่เวลาเดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอ้ my god มาเฟียมากเลยนะคะทุกคนเดินตามพี่มาโอ้ my god มาเฟียมากสำหรับท่าเดินนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับไอเทมเพิ่มความสูงเวลาเข้าไปเล่นใน map นะคะทุกคนอ่ะก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวหรือว่าแจกโค้ดไอเทมเพิ่มความสูงแล้วก็เพิ่มความปังให้กับตัวละครเรานะคะสำหรับใครที่อยากได้ไอเทมเพิ่มความสูงให้กับตัวละครของเราก็สามารถไปซื้อได้นะคะทุกคนก็สามารถแบบเลือกเอาร้านที่แบบว่าราคาถูกๆนะคะทุกคนแบบว่าพอเปรียบเทียบกันแล้วของถูกกับของแพงก็คือความอะไรอะสัดส่วนมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะทุกคนก็แนะนำให้ทุกคนแบบว่าเก็บเพชรไว้นะคะซื้อของถูกๆดีกว่าเนาะแต่ว่าสัดส่วนที่ได้ก็คือใกล้เคียงกับของแพงเลยนะคะทุกคนอาเวลาใช้เพชรก็ใช้แบบประหยัดนะคะทุกคนเราจะได้แบบว่ามีเพชรเก็บไว้ซื้อชุดอื่นๆได้ด้วยนะคะยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย